สวัสดีค่ะ ช่องงานแม่บ้านสไตล์เจบีนะคะ วันนี้จะมารีวิว ขนมพม่าหรือเปล่า ทาโร่คุกกี้นะ เป็นเหมือน เอ่อ เผือก ครีมเผือก แกะมาก็จะประมาณเนี้ย อุ้ย
ตามภาษาพม่ามีอย่างนี้ไหมอ่ะ
ก็ อารมณ์เหมือนขนมปี๊บบ้านเรา แล้วก็มีกลิ่นเผือก แล้วก็มี ชานมไหม ชานม ทีมิว ทีมิว
เราอยากรู้จังเลยว่าอ่านว่าอะไร
รสนมแรงมาก
มันไม่มีภาษา
ไงลูก
รสนมแรง ก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็น คุกคุกกี้เหมือนกันมั้ง มิลบิสกิต เป็นบิสกิตเนาะ ก็ เป็นแผ่นใหญ่ๆ เค็มๆ มันๆ หวานนิดนึง เป็นอาหารเช้าที่บีล็อก เป็นขนมนุ่มนิ่มนิ่มนิ่ม ก็มีถั่วด้วยนะ ถั่ว
แต่จริงๆแล้วก็กินโจ๊กนั่นแหละ
ถั่วไปไหนแล้วอะ
ไม่ใช่ข้าวต้ม
ถั่ว เป็นคิโด คิโดพีนัท
กันนะ
แต่ว่าตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนตุ๊บตับ
นม
แต่พอกินแล้วมันก
ข้าวพองสาหร่าย
็ ก็ไม่ใช่นะ
อ๋อ
เนี่ย ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้
ยังไม่ขนาดที่ฉันไม่ได้
กลิ่นก็ใช่อยู่นะ แต่มันไม่มี layer เหมือนตุ๊บตับไง มันเป็นถั่วแล้วก็เคลือบอันนี้เลย ตุ๊บตับเรามันจะเป็น layer แบบน้ำตาลแทรกๆแม่มันอยากรีวิวมากอะ
อ่ะเอาไปรีวิวไป ขี้เกียจรีวิวเองอ่ะไม่ลืมอีกอันนี้มาไม่หยิบนี้ให้
อันนึงก็เป็นซีวีทบิสกิต
อืมคุกกี้
บิสกิต
คุกกี้เผือก
อืมบางๆเค็มๆอืมมันฝรั่งจ๋าเลย เนี่ย มันฝรั่งเลยอ่ะ มันฝรั่งแรงมาก แล้วก็มีรสชาติสาหร่าย อืม เดี๋ยวมีนี่อีกนะ ถั่วพม่า เนี่ย ถั่วพม่า กลิ่นนะ เขียวมากเลย อารมณ์เหมือนเม็ดมะขาม เม็ดมะขาม texture ก็เหมือนเม็ดมะขาม แต่ว่ามันจะนิ่มกว่าหน่อย แข็ง นะ
อืม
เสียวฟัน
กลิ่นมาเลยอ่ะ
แบบมันมันเขียวอ่ะ กลิ่นมันเขียวเขียวอ่ะ ก็ได้ถามแม่ค้าว่าเหมือนถั่วปากอ้าไหม เขาบอกว่าเหมือนกัน แต่เราว่ามันไม่เหมือนกันหรอก อ่ะ เหมือนกินเม็ดมะขามไงงั้นเลย แต่เม็ดมะขามมันจะแข็งมาก แต่อันนี้ก็แข็งนะ แข็ง กินกินหมดนี่นะ บอกเลยว่าเสียวฟัน
มาให้
ก็มีอันนี้ด้วยนะ เนี่ย นี่ก็ถั่ว เป็นถั่วยำใบชา
อืม
แต่อร่อยนะ ถั่วนี้อร่อย ถั่วนี้อร่อย เค็ม มีเค็มๆ แล้วก็มีหวานๆ นิดเดียว ก็มีนี่นะ ถั่วยูซาน่า เป็น
เขาเรียกถั่วยำ
ถั่ว
พม่า
ถั่วยำพม่านะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มีถั่วแบบนี้ แล้วก็มี อันเนี้ย กลิ่นแรงมากเลย กลิ่นแบบ กลิ่น หมักหมัก ใบไม้หมักหมักอะ
เอาใบไม้ไปหมักตอนเด็กใช่ไหม
เราคนไทยนะ มันเหม็น <laughs> มันไม่หอม แต่อยากจะลองดู ไม่ เขาน่าจะเอาไปโคเลกันอย่างนี้นะ แต่ เราไม่มีอุปกรณ์โคเลอ่ะ ไม่มีอุปกรณ์ผสม อุ๊ย อืม อืม ถั่วในนี้ก็คือถั่วอันนี้ แบบเอาไปทอดเนาะ มันคือ texture เดียวกัน กลิ่นเดียวกันเลย กลิ่นเดียวกัน
อืม ไอ้สารมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กัดอ่ะ
โอ้ยัมมี่
กิน กินแบบไม่รู้ กินยังไง กลิ่น มันกลิ่นไม่โอเคบอกเลย กลิ่นไม่โอเคแต่อยากลอง อืม อันเนี้ยใบชาหมักน่ะ ออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยว แล้วก็ กินกับถั่วมันก็จะมันๆ แต่ว่าเราไม่ชอบมือเลอะอะเนาะ
ชาวิเศษอร่อยถึงใจ
ปลาใช่ไหม
นะ
เหมือนชานมเหมือนชาชม
เอ้ยทำไมได้รสได้รสกระเทียมด้วยอ่ะ
ชานม
แล้วกระเทียมมาจากไหนอ๋อ
อร่อยอร่อย
เอ้ยในนี้มันเป็น หืมในนี้มันมีถั่วหลายอย่างนะ เห็นเม็ดเล็กๆนะนี่ก็คืองานะนี่ก็เป็นเม็ดเล็กๆก็เป็นอีกถั่วหนึ่ง
มันเป็นแบบสำเร็จรูปไง
เนี่ย ป้าเขี่ยๆหน่อย เนี่ยมีหลายอย่างเลย อืม
นี่อีกหน่อย อันนี้ยังไม่อีกอันนี้อีก
มี มีกระเทียมอยู่ในนี้ด้วยนะเนี่ย
อืมมีเลยอ่ะ
ใช่กระเทียมไหมอืม กระเทียมกระเทียมกลีบใหญ่ๆ นี่ถั่วลิสงด้วย เนี่ยถั่วลิสง อันนี้กระเทียม
เรานะ
กินกับใบชา รสชาติมันก็โอเคอยู่นะ
ไม่ใช่
อือหือกินกระเทียม ใครไม่ชอบกินกระเทียมนี่จะไม่ไม่ไม่โอเลยนะเนี่ย
ถึงอร่อยเลย ภาษาพม่า
โอ้ยขมว่ะขมกระเทียม
มาก
อ่ะที่โดนที่สุดก็คือไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้ เอาค่ะกินเลย อร่อยเพราะมันเป็นเหมือนมันฝรั่งแล้วก็ผสมสาหร่าย
ขนมไทยอะไรสักอย่าง ที่จำยี่ห้อไม่ได้ จะอร่อย
อืม หอมหอมด้วย
แต่ที่ชอบที่สุดคือของนี้นะคะ เพราะมีแต่ชาเนี่ยแหละอร่อย ยังไม่ได้กินหมดนะ ไข่
รสนม รสนมวัวจริงๆแหละ แรง รวมๆแล้ว สำหรับเราไม่โอเคแต่กินได้
อืม
บายินหรือเปล่า นี่อ่านว่าบายินหรือเปล่า
ใช่ แต่
เป็น ถั่วถั่ว เมื่อข้าวโพด
อืม มาตีกับโกแก
หวาน หวานนำ
แบบอันนั้นมัน
เหมือนคุกกี้อ่ะ
จะไม่ได้ขายเรา อืม อืม
เป็นแบบ
อัน
อาหารเช้าที่เขามีไว้แบบบริการให้กินกับพวกชากาแฟอะไรเงี้ย
เยอะ มาก ไม่ชอบเลย
ร้อนแล้วเนี่ยไม่หนาวละ
กินเย็น
กลิ่นเขียวๆแล้วแรงมาก ฟังเสียงเลย กรอบจนแข็ง ต้องใช้แรงเคี้ยวเยอะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะ ให้ช่องงานบ้านๆสไตล์เจบีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ